สวัสดีครับ คลิปนี้ออกจากบ่อปลาคาร์ฟนะครับ มาพูดถึงเรื่องบอนไซนะครับ ที่เห็นนี่คือตอของต้นมะขามนะครับ ที่ผมได้มาตั้งแต่ ยี่สิบ มีนา สองห้าหกหก นะครับ ตั้งแต่ได้มาผมไม่เคยเปลี่ยนดินเขาเลยนะครับ ก็ลงกระถางเลย โดยดินของเขาเนี่ยจะเป็นดินเหมือนดินเหนียวแดงๆนะครับ เหนียวมากนะครับ ก็ต้องใช้เหล็กเนี่ยค่อยๆทิ่มดินที่ติดมากับตัวต้นมะขามนะครับ ผมเลี้ยงไว้ในกระถางประมาณ สอง ปีครึ่งเลยนะครับ อย่างที่เห็น แล้วก็ค่อยๆตัดแต่งกิ่งตามที่ต้องการนะครับ ผมตัดออกไปบ่อยมากนะครับ ถ้าไม่ตัดป่านนี้กิ่งเขาโตมากแล้วนะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็คือผมจะทำการเปลี่ยนดินนะครับ เพราะว่าหนักมากเลยนะครับ ดินเป็นก้อนเวลายกทีเนี่ยสิบกว่าโลได้นะครับ ที่เห็นวัสดุปลูกของผมนะครับ ผมมีแค่สามอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง หินภูเขาไฟนะครับ ขนาด สองถึงสาม เซนนะครับ ที่เห็นในภาพ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ แล้วก็ที่เห็นอีกก็คือหินแม่น้ำขนาดเล็กนะครับ แล้วก็หินภูเขาไฟขนาด สองถึงสาม มิลนะครับ หินภูเขาไฟขนาดเล็กนะครับ กับหินหินกรวดแม่น้ำนะครับ ผมผสมกันไปเลยเพราะว่าเขาค่อนข้างเล็กนะครับ ขนาดแค่ สองถึงสาม มิลเองนะครับ จริงๆแล้วผมก็เห็นพี่ๆเขาใช้วัสดุปลูกแบบนี้กันนะครับ เพื่อเป็นการล่อรากของพวกไม้บอนไซก็เลยลองนำมาใช้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง คิดว่าน่าจะโอเคผมเพิ่งจะหัดทำบอนไซนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะจินตนาการกิ่งก้านได้ได้นะครับ ก็อาศัยเรียนรู้จากพี่ๆใน YouTube นะครับ หรือว่าอยู่ในเพจนะครับของ Facebook ก็เข้าไปดู ทำเป็นงานอดิเรกครับคู่กัน ว่างๆเวลาพวกยอดมะขามออกมานะครับ ผมก็เด็ดไปทำ ทำแกงส้มนะครับ ก็ใช้ หินหินนะครับหินหินกรวดแม่น้ำนะครับเม็ดเล็กๆแล้วก็ หินภูเขาไฟขนาด หนึ่งถึงสอง เซนนะครับแล้วก็หินภูเขาไฟละเอียดขนาด สองถึงสาม มิลนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ